จริงๆ ฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้ จะเป็นเกมที่ 5 ของ Last Winter นะเกมนี้ ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร ไม่รู้ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมันนะ เอาละ จะไปได้ยัง ถ้าไม่ไปก็ฟังวนไปแบบนี้นะ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมฉันงงมากในมือถือนะ
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรฉันก็
โอ้ยพอหยุดพูด ไป Last Winter อาภูมิใจเสนอ ฉันงงมาก เวลา 1 ทุ่ม 25 นาที ณ บ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง นี่พ่อกับไอ้ตั้งยังไม่นอนกันอีกเหรอเนี่ย ต้องขอโทษด้วยที่ผมทำเสียงผู้หญิงนี่เป็นนะ นี่ไปนอนได้แล้ว ดูทีวีอยู่นั่นแหละ สมัยนี้เขาดูโทรศัพท์กันแล้ว ไม่พี่ พี่ต้องดูในโทรทัศน์มันประกาศอะไรก็ไม่รู้ โปรดทราบในขณะนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้โดยผีหลอก โดนมีคนแจ้งว่ามีโดนผีหลอกเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในไตร่ตรองให้ดีและอย่าออกจากบ้านในเวลานี้ขอบคุณ เฮ้ย ดูอะไรเนี่ย รายการผีเรามีแต่ตัวหนังสือใช้ให้ดูเนี่ยนะ ไอ้ตั้งแกควรจะไปนอนได้แล้ว ใช่ที่ไหนล่ะ นี่มันคือข่าวด่วนเลยเนี่ย จ้าผีหลอกหนีแล้วลูก พ่อไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว กูไม่ได้ ผิวบันก้า โอโน นิสาโดนผีหลอก แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอและครอบครัว หลังจากนั้นผ่านไป3 ชั่วโมง ก็มีแมวจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาเพื่อหาของกิน เดี๋ยวผมจะเล่นฉากจบ good ending ให้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บทีหลัง เพราะผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะ มันเซฟทับไปอยู่ ไป มาห้องครัว อัง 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 โดเตมาดาโดสุกิ โอ้ พอ พอ ไม่อยากร้อง แมวเจอของในตู้เย็น ปลาทูกับอะไรดำๆอะไรดำๆในช็อกโกแลต แมวกินปลาทู โอเคแล้วไงต่อ ขออนุญาตเซฟ กูเซฟไว้เยอะเลย เดี๋ยวจำเซฟไม่ได้แน่เลยกู เมื่อกี้เสียงรถเข้าคลิปแน่เลย เวรกรรมเอ้ย ไป เข้าห้องนี้ได้หรือเปล่า ก็เข้าได้อยู่แล้วแหละ รู้ จำได้ แล้วทำไปทำไมเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ กดผิด โปสเตอร์ผำผำช้างน้อย สมุดเรียนของเด็กชายตั้ง ใครอ่านเป็นช้าง โม้ไม่เชื่อ ไปดีกว่า ห้องนี้มันมีคนโทรมา ซึ่งถ้าเราไม่รับแล้วออกจากบ้านเนี่ย เราก็จะ จบฉากจบแรกไปเลยนะ พ่ออยู่ไหน หนูช่วยด้วย หนูโทรแจ้งตำรวจแล้ว แต่ว่ามีเสียงแปลกๆดังออกมา มันดังประมาณนี้ โอ้ยใครเนี่ย แมว บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย พ่อแกล้งเป็นแมวเหรอ ไม่ตลกเลยนะพ่อ นี่ หรือนี่เป็นผี อะไรเนี่ย แมวแมวแมว อะไรเนี่ย หนูหลบอยู่ หนูหลบผีอยู่ข้างแถวป่าข้างบ้านนะพ่อ โอ๊ย แค่นี้แหละ ตุ่ม ไปละ อันนี้กูแถมเอง อย่างน้อยก็อยากให้ทุกคน อย่างน้อยก็ไม่มีคำว่าบิดาขึ้นให้อ่านนะ เสียงดังอะไรกันหน้าบ้าน ไอ้รามีแม่งมาเคาะประตูอีกละ น่ารำคาญชิบหาย ไปไป ไปไปไป ไปเดินไปขำใส่สักรอบดีกว่า มาขำใส่กูมารามี วิญญาณ กูตดไม่ดม อันดับแรกเลย เราควรจะไปหาไอ้หัวตั้ง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เราควรจะไปดูที่สถานีอันใหม่ จำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้าง แต่หวังว่าจะไม่มีผีหลอกวิญญาณหลอน เอ๊ะ มาผิดที่ หลอนละกู ช่างมันไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ ไปหาผีรามีตัวปลอม ไปทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย อู่เชียงกง สาขาแถวเนี้ย เออวิ่งไวชิบหาย เฮ้ย แมว ฉันไม่เคยเห็นแมวมาก่อนเลย ไม่ใช่เป็นไง แล้วกูจะวิ่งหนีทัน แล้วตามกูไม่ทันหรอก โอ้ยเนาะ แล้วกูเซฟไปสักไกลเลยอะ เศร้า เดี๋ยวต้องไปรับสายอีก ไป speedrun เลย speedrun ไม่มีใครโทรมาแล้ว เออ กูรู้ ไม่อยากฟังแล้ว โอ้ย เคาะซ้ำ ไปไกลเลยรอบนี้กูไม่มาขำใส่ละน่ารำคาญ ไปละ อ่ะ กูยอมก็ได้ เอ้ย ยังจะตามมาขำใส่กู อ่ะ กูหันหลัง ไว้ขำใส่กูไม่ได้โก้ ขำใส่กูไม่ได้ ไอ้จิมมี่ ไอ้จิมมี่ ขำใส่กูไม่ได้ อ่ะ กูให้มึงขำใส่ก็ได้ จะได้ไป อะไรของมึงวะ ขำ เออ กว่าจะไป รอบนี้จะแวะอู่เชียงกงด้วย ยิ่งทีไม่แวะดีกว่า ค่อยไปก่อคลิปเอา เฮ้ยแมว ไม่ต้องพูด โอ้ย ถ้ากูยังโดนเนี่ย กูจะเปลี่ยนเกมละ ไอ้ฟวย เฮ้ย คิดอีกทีกูไปโหลดเซฟในนั้นดีกว่า มันน่าจะมีเซฟสักเซฟนึงอะ เอาเซฟนี้อะ โอ้ย ไอ้เสี่ย กูเผลอกดเซฟทับ โอ้ย ดีนะไม่ใช่เซฟสำคัญอะ ไป เอ้ย ช่างแม่ง กูเล่นฉากจบไปดูเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจ ไป ฉากจบ มันอาจจะไม่แพ้แล้วดูน่าเบื่อนิดนึง โดยที่ไม่ต้องหาของอะไร อย่างนั้นก็ขอเริ่มต้นจาก โอ๊ย ลืมไปตรงนี้มันเป็นจุดเซฟทับ เพราะฉะนั้น ตัดก่อนเลย
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆ ฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้ จะเป็นเกมที่ 5 ของ Last Winter
พอพอพอไม่ต้องพูด โอ้ย กูลืมไปกูเผลอเซฟทับไปละ เอ้ย ช่างแม่ง ไปรับสายแล้วก็รีบ speedrun กูไม่พูดละ มา ไม่ต้องมาขำใส่กู ไปไปไป แวะดูเสียงโกงหน่อยก็ได้ ถ้างั้นกูรู้ว่าไอ้หัวตั้งมันไม่อยู่ โอ้ย พอ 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 โอ้ยแม่ ไอ้เชี่ย นิสสัน นิสสันเกือบ 10 รอบ รอบนี้กูต้องรีบวิ่งละ ไอ้ชิมมี่แม่งอันตราย โอ้ย ไปไกลๆ เอาเหี้ย ไอ้เหี้ยมันเรียบกู ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันไม่ตามมาแล้ว ช่างแม่งกูเอาฉากที่ไอ้หัวตั้งมาเลยแล้วกัน มา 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 กูมีอะไรบ้างวะ ลืมละ ไอเทม ระเบิดเถิดเทิง โอเค แปลว่ากูเคยไปนู่นแล้ว ไปหาพ่อที่ชั้นล่างดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่เจอผีหลอกวิญญาณหลอน รถสีขาวแน่นอนว่าขับไม่ได้ รถคันนี้ขับได้ ขับดี แต่ไม่ให้ขับ ไม่รู้จะขี่ทำอะไร ไป ไป ตอนนี้มันอยู่บ้านตอนนี้ กูควรที่จะมาหาแดด เดี๋ยวกูมาถูกที่หรือเปล่า ไม่อะ กูมาผิดที่ แดดมันอยู่ชั้น 2 เรียกเวลาสปีดแล้ว กูพูดงี้มาสองรอบแล้ว พ่อคุณ อาก พ่อ ฮะ ไอ้หัวตั้งเองจริงๆหรือ หรือเป็นผีปลอมตัวมา ใช่ ฉันเป็นผี เออ เราเล่นนะพ่อ นี่คนเบนเบน ฮะ เบนเบนเหรอ มันเขียนเบนเบนจริงๆนะ แมวแมวแมว แม่บ้านไม่พูดอะไรเนี่ย หุบปากฟังไม่รู้เรื่อง และอีสาวอยู่ไหน ไม่ได้มาอีกเองเหรอ เขาหายอยู่เนี่ย ไปด้วยกันดีกว่าพ่อ สองคนหนึ่งตัว แมวตายเรารอดพ่อ ดีกว่าไปคนเดียว เห็นแก่ตัวชิบหายเลยมึงอะ เดี๋ยวกูจับหมาให้เสียบย่าง เนี่ยก็ไปดูมุก เกิดโครงกระดูกในห้องวิทย์ดีกว่า คิดอะไรอยู่คิดว่ากูจะเล่นมุกในห้องกระดูกในห้องวิทย์เหรอวะ เสียเวลาจริงๆ โอ้ย อุ๊ย นี่ไง เย่ไม่มีเพลง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กูไม่น่ารีบเย่
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไปไป ไปตามกู โอ้
ตาม
ย
จะไปทุกที่
โอ้ย
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรฉันก็อยากรู้จริงๆฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้
พอ ไอ้ชาที่พ่อมาด้วย
นี่เป็นเกมที่
เออ
5
อย่างน้อยก็ดีนะที่กูเซฟไว้ ชนะแล้วลูก เป็นไงโหดไหม เออ อันนี้กูข้ามมาตอนที่สู้กับผีเลย ใครก็ตามที่อ่านข้อความนี้โปรดไปที่บ้านฉันแถวชานเมือง แล้วก็กด 1150 ในรหัสผมเติมไปอย่าลั่น โอ้ย กูเกลียดผีหลอกวิญญาณหลอน เครื่องร้อนชิบหายเลยเวลาถ่ายคลิปเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร แล้วเวลาถ่ายคลิป ไอ้ปุ่มนี้มันดังตื้อๆมันก็ดังดังมากเลย สั่นๆ มาดูคลิปวิดีโอสุด epic ของหมอผีปาท่องโก๋ดีกว่า ไป ถ้าถูกต้อง มีคลิปวิดีโอถูกเปิดทิ้งไว้ ชื่อคลิป ผีปราบโรงพยาบาลร้าง เฮ้ย ผีข้างโรงพยาบาลร้าง มือปราบ เฮ้ย โดย YouTube อิซึกะชิโดะ
กูกับกู วีเอามึงจนตายรอบสอง
เอฟเฟกต์สุด epic โดยผู้สร้าง last winter ไอเชี่ยนี่หมอผีปาท่องโก๋เลยวะ กูนึกว่าจอห์นวิก
ตกใส่ท่าไม่ตาย
ไอ้โกโกโก้คืออะไรวะ
โอ้มันโอ้สุดยอดเลยครับ
ไอ้เหี้ยพลังหัวนมเว้ยเอ้ย
โอ้อะไรกันเนี่ย
เหี้ย
อ๋อ
ร้อยให้มันตาย ทำไมกูต้องมาดูอะไรอย่างงี้ด้วยวะ ไปดีกว่า กูลงคลิปไปทำไมวะในเมื่อมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้ว รู้ตัวเองดี เออช่างแม่งเถอะหวังลมลงแรงๆไว้ก่อนแล้วกัน เสียงหายใจกูแรงไปหรือเปล่า ไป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 เอาหมอผีปาท่องโก๋ ไปไปไปหมอผี แล้วก็จะมีเพลงสุด epic หลังจากเรารับของมาแล้ว หมอผีปาท่องโก๋อยู่ไหมเนี่ย หมอผี สู้มายังแต่เช้าแท้ เตรียมของยังบ่แล้วอยู่ ผมได้ดูคลิปมือปราบผีของหมอผีใน YouTube แล้ว ตอนนี้มันออกมาอาละวาดหมอผีไม่รู้เลยหรือไง ผีบ้าบออีหยัง กูปราบไปนานแล้ว ได้โปรดเถอะ คนเดือดร้อนกันทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งจังหวัด หมอผี ลูกสาวผมก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ปานนั้นเลยเหรอ แสดงว่าผีตัวนั้นมันยังไม่ตายโดยสมบูรณ์ เราต้องไปทำลายมันให้สิ้นซาก มันคือผีอะไรเหรอครับหมอผีปาท่องโก๋ มันคือผีโรงพยาบาลร้างที่มีประวัติอย่างยาวนาน มันมีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรงเลยทีเดียว กูเคยกำจัดมันไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ตายจริง แต่มันก็ยังบ่ตายของแท้ มันตายของปลอม แล้วทำยังไงถึงมันจะตายของแท้ล่ะหมอผี สงสัยเราต้องระเบิดตรงนั้น โรงพยาบาลให้มันหลอมเหลว ไปหาระเบิดมา กูมีอยู่แล้ว ระเบิดเถิดเทิง มา เฮ้ย ไอ้หมอผีปาท่องโก๋ ตอนแรกที่กูเห็นเป็นขาวๆ กูนึกว่าหมวก ไอ้เหี้ย ผมนี่เอง เฮ้ย เป็นไปจั่งใด เอามานี่ ปล่อยให้แมวถือของอย่างนี้ได้ไง ระเบิดเครื่องบิน รีบไปเถอะหมอผีก่อนมันแย่กว่านี้ เออ ไป โรงพยาบาลร้าง หมอผีปาท่องโก๋คนโลก เพลงสุด epic เล่น กูชอบท่าเดินแมว <laughs> มีด้วย กูสัมผัสได้ถึงความหวังและความฝันเลยวะ เพลงสุด epic กูให้ 1 คะแนนเต็ม 10 ทีกูให้ 100 เต็ม 1000 <laughs> เราต้องการกุญแจ หลีก กุญแจอยู่ไหน เปิดกันไปเลย เฮ้ย สาว เอ็งเป็นไรเปล่า ช่วยด้วยป้า วิ่งอย่างไว อันนั้นคือผีปลอมตัวมาที่ ทุกคนอย่าเชื่อ อย่าเชื่อ ไหนๆก็ได้ ขออนุญาตสำรวจ ขี้ทีไม่สำรวจแล้วขี้เกียจ จากผีหลอก ใช่ผี ใช่ มึงตาบอดแล้วล่ะ เห็นคนเป็นผีได้ไง ไอ้ตาบอด ไอ้โง่ จาก ผมแค่มาเล่นว่าว ไม่ได้จะมาลบหลู่ครับ เลยครับ โดด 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 โอ้ย โอ้ย เอฟเฟกต์สุดอีพิก จาก บ้าเอ้ย มึงฆ่าคนอีกแล้วเหรอ มึงต้องมาตัวตัวกูอีกรอบสิวะ เรียบร้อย ตูม จำสแกร์ ไม่มาแล้วพ่อ โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เรียบร้อย ตาย เออ แม่งโหดชิบหายเลย
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรฉันก็อยากรู้จริงๆ
นี่กูตายมากี่รอบแล้ววะเนี่ย
ฉันก็เลย
เออ เออ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เออ เออ มึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด เออ
Take it, boy. Yeah.
ฮะ อะไรวะ จากผีหลอก โดนเซตยอกสืบต่อ จาก ฮะเอ้ย มึงฆ่าคนอีกแล้วเหรอ มาตัวตัวกู Yes หาห้องหลบด่วนๆ หายไปแล้ว วิธีเดิมยังได้ผล ครั้งแรกกูว่ามันหลบห้องนี้นั่นแหละ หาจุดวางระเบิดแล้วก็สู้กับผีข้างโรงพยาบาลร้างซะ เฮ้ย โอ้ย คันบอก ไป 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 โอ้ย กดผิดอีกแล้ว อ่ะ เออ สู้กับผีข้างโรงพยาบาลร้าง หยุด อย่าขยับ ไม่งั้นตัวประกันตาย วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง พ่อช่วยด้วย พี่ พ่อจะช่วยไงดีลูก มึงปล่อยแม่หญิงคนนั้นไปเดี๋ยวนี้ มาเจอกันอีกสักรอบดีกว่า ก็ลองมาดูแล้วกันว่าการต่อสู้รอบนี้จะเหมือนเดิมหรือไม่ ผีข้างโรงพยาบาลร้าง อีเมิร์ด เพลงความหวังและความฝันเนี่ย กูเบียวไม่เทซะด้วย พ่อมีสเปเชียลของฮี หมอผีมีสลีปกับไฟ เออ กูไม่เคยลองไฟเลย งั้นกูก็ใช้ทันเดอร์เหมือนเดิมเนี่ย 1500 ดาเมจ ต่อยครั้งที่ 17 พ่อคุณแอคแท็ก 32 ดาเมจ แม่ดำนา ตาย ไอ้ที่ มันจะระเบิดระเบิด กูว่าเครื่องกูโคตรจะระเบิดแน่นอน แม่ดำนา แฮปปี้ วิกตอรี่ เอ้ยจริง ไอ้ห่าหมอผี เหมือนเดิมเลย ไม่เป็นไรนะ อีหนู ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร ไป เร็ว บอลระเบิดแล้ว แล่น หนี วัด โอ้ย โอ้ย เครื่องมึงไม่ต้องรอเลย เพื่อนกู โอ้โห โอ้โห ไอ้สาวมันก็เดินช้าเหลือเกิน มึงอยู่ในดงระเบิด ว้าย นี่ ตายเลยเนี่ย ลาสเกม เครื่องกูจะระเบิด ได้สักที โอ้ย เหี้ย ผีข้างโรงพยาบาลร้างได้ถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์เลย จบ กูต้องเร่งอินโทร เดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้แค่หนึ่งฉากจบก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่รับชม See you again.